ท่านผู้ชมฮะมีเหตุการณ์เรือประมงนะครับที่ชื่อว่าสร้อยสกุลเพชรนะครับเขาออกไปจากท่าเรือที่อำเภอเมืองภูเก็ตเมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาเรือลำนี้ก็มี นายรุ่งคำลือวงนะครับเป็นไต้กงฮะแล้วก็ลูกเรืออีก3คนนะครับ3คนมี2คนเป็นชาวเมียนมาออกไปวันที่ 19 มกราคมแล้วก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับหายไปนาน 18 วันเมียของนายรุ่ง ก็ไปแจ้งความที่สภ.เมืองภูเก็ตหายไป 18 วันนะเขาไปแจ้งความ
18 วันแต่ติดต่อไม่ได้เลย
ใช่ฮะและให้ตำรวจช่วยประสานจนกระทั่งเมื่อวานนี้ฮะ จนกระทั่งเมื่อวานนี้เจอฮะนี่ครับเจอในสภาพแบบนี้ทั้ง4คนเนี่ยคืออยู่บนแกลลอนน้ำมันเนี่ยนะฮะถังแกลลอน
เกาะเป็นทุ่นเอาไว้
เป็นทุ่นเอาไว้นะครับ แล้วก็มีการสอบถามจากนายรุ่งนายรุ่งก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเรือเนี่ยเริ่มไหลออกนอกเส้นทางตั้งแต่ 26 มกราคมนะครับเครื่องยนต์มันเสียสายเกียร์แตกน้ำมันไหลออกจนหมด
โอ
ไม่มีน้ำมันนะครับ10
้
วันแรกใช้ชีวิตด้วยการหาปลาสดที่เก็บเอามากินแล้วก็ตกปลา ขึ้นมากินใหม่กินแบบสดๆกินแบบสดๆ
นี่แหละผมอยากรู้ตรงนี้แหละ อันนั้นสิตรงที่ว่าอยู่ได้ยังไง25 วันแต่ก็กำลังคิดว่าเอ้ยเอาปลาแต่ปลามันสดนะ
ใช่ก็บอกแก๊สที่ใช้ประกอบอาหารเนี่ยมันหมดด้วย คือเขาไม่ได้อยู่แบบนี้10 กว่าวันหรือ25 วันนะตอนแรกเขาอยู่บนเรือก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็น้ำดื่มก็ต้องแบ่งกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับต่อมาไปเจอเรือของชาวต่างชาติถ่ายน้ำมันเรือให้15 ลิตรแต่ก็เครื่องพังที่สุดใช้ไม่ได้อีกนี่เจอเรือต่างชาติด้วยนะฮะ
โอ้โห ครับ
แล้วก็ไปเจอเรือประมงของอินโดนีเซียนะครับแต่ว่าเรือประมงลำนั้นเนี่ยเขาไม่ช่วยเขานึกว่าเป็นโจรสลัด
อ๋อโจรสลัดจากทะเล
เขาก็ไม่ช่วยนะฮะก็เลยตัดสินใจนั่งบนถังแกลลอนลอยน้ำไปขอความช่วยเหลือนะครับ ที่สุดก็มาเจอฮะ ก็มาเจอ เนี่ยก็มาเจอคนช่วยเจอเจ้าหน้าที่ช่วยในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ แน่ เจ้าหน้าที่นะฮะพอ เจ้าหน้าที่ก็แบบระดับผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่ 3พลเรือโท อาภากรอยู่คงแก้วนะครับ พอทราบเบาะแสพบก็สั่งการให้จัดอากาศยานขึ้นเครื่องบินนะฮะค้นหาตามพิกัดที่ได้รับแจ้งจนกระทั่งไปเจอทั้ง4คนลอยอยู่บนถังแกลลอนน้ำมันครับ ถามในรุ่งบอกว่า ตอนที่อยู่กลางทะเลเป็นยังไงบ้างก็บอกโอ้โหคิดถึงลูกเมียมาก อยากจะบอกเมียว่า ถ้าเกิดไม่ได้เจอกันเนี่ย ก็ ขอให้เมียเนี่ยดูแลลูกให้ดีนะครับเพราะคิดว่าตอนนั้นคงไม่รอดแล้ว
ครับ
นะ วันนี้เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ฮะ โอ้โหอยู่กลางทะเลท่านผู้ชมฮะ25 วัน
คือให้น้ำเนี่ยพัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่คือทำอะไรไม่ได้ควบคุมอะไรไม่ได้
โอ้
คือมันจะควบคุมแกลลอนน้ำมันไหลไปทางไหนก็ไม่ได้ไง
ก็ไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้แบบลมมาพัดใช่ไหมน้ำมาพัดทุ่นนี่ออกมาเข้ามาฝั่ง
ใช่
ผมต้องนั่งแกลลอนลอยน้ำไป
เนี่ย
เขาถึงเข้ามาช่วย
สุดยอดนะ
แล้วก็เอา
โอ
ข้าวเอา
แล้ว
้
น้ำ
ไม่มี
เห็นไหม
อะไรให้เอาน้ำมันอะไรให้
เรือ ลำอื่นๆเลยเหรอที่เขาทำประมงอะไรเงี้ยไปเห็นเลยเข้าไม่เจอเลย
ไม่เจอเลยสิ
เผื่อจะได้วิ่งวันที่
เนาะ
โอ้โหไม่เจอเลย
ที่ภูเก็ตใช่ไหมฮะเนี่ย
8 เขาชาร์จแบตอะไรให้ทำ
ที่ภูเก็ตนะ
ภูเก็ต
อะไรให้
โอ้
ใช่ครับเครื่องติดวันที่8วิ่งเนี่ย
ดีใจด้วยนะครับโอ้โหรอด
ที่วิ่งมาตรงเนี้ยครับ
สุดยอดฮะ
ได้นะ
สายเกียร์นะมันแตกครับมันรัดไม่อยู่แล้วครับ
เป็นประสบการณ์ชีวิตเลยนะครับ